สวัสดีคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคน ดิฉันนางสาวทันกมลปนที ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพล รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธี ปัจฉิมนิเทศโรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพล ที่จัดให้แก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2564 ในวันนี้ การศึกษาเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดประการหนึ่ง ในการสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าและแก้ไขปัญหาต่างๆในสังคม การศึกษาจึงเป็นกุญแจที่ทำให้ประสบความสำเร็จดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข สามารถปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้ แต่การจัดการศึกษาให้มีคุณภาพได้มาตรฐานสากลนั้น นอกจากจะต้องคำนึงถึงด้านผลผลิต ด้านกระบวนการผลิตแล้ว ปัจจัยที่สำคัญที่ส่งเสริมสนับสนุนก็สำคัญไม่น้อย เพราะจะช่วยให้การส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้พัฒนาตนเอง ด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา สังคม และอารมณ์ อย่างเต็มศักยภาพอันจะนำมาสู่ผลผลิตที่มีคุณภาพต่อไป ขออาราธนาอำนาจคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดถึงความดีที่พวกเราได้กระทำร่วมกัน ได้โปรดดลบันดาลให้ผู้ปกครองนักเรียน ครูอาจารย์ ท่านที่มีเกียรติและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานครั้งนี้ และนักเรียนทุกคนจงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้งานวันนี้จงเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความรัก ความผูกพัน มั่นคงยั่งยืน ระหว่างพวกเราตลอดชั่วกาลนาน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดกิจกรรม วันปัจฉิมนิเทศของนักเรียน โรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพล ประจำปีการศึกษา 2564 ณ บัดนี้